สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินจะมาสาธยายเล่นคำเล่นความหมายกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ กับประโยคของรถถังที่ลั่นมัทุรสวาจาออกมา ในสถานการณ์ที่กำลังจะโปรโมทไฟท์ทีไรเนี่ยเขาจะมีคำเด็ดๆที่ทำให้ตัวเองนั้น จะต้องมีให้พูดถึงแทบทุกทีไปนะครับ โดยรถถังขึ้นมาบนเวทีในศึกวันลุมพินีครั้งที่ แปดสิบเอ็ด นะครับที่ทาเครุน็อกทานซินไปในยกที่สอง รถถังบอกทาเครุว่าวันนี้แค่ขนมหวาน แต่วันที่คุณเจอผมไม่ใช่แบบนี้อย่างแน่นอน ไอ้คำว่าขนมหวานนี่แหละ วันนี้ผมจะเอามาเปรียบเปรยต่อนะ โดยบอสชาตรีก็ได้ไลฟ์สดไปด้วยนะครับ แฟนมวยก็คงเห็นไปแล้วละว่าในเรื่องของการที่ใช้นักมวยได้ค่าตัว สิบ ล้านเนี่ย แกอยากจะให้ครบเครื่องทั้งฝีมือ the best of the best รวมถึงเรื่องปริมาณแฟนคลับต้องมีเยอะ รวมไปถึงการพูดจาของนักมวยเนี่ยก็อยากจะให้มีจุดขายอะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งพอมาฟังรถถังพูดคำล่าสุดกับทาเครุเนี่ย วันนี้แค่ขนมหวาน มันก็คงเป็นคำอะไรแบบนี้แหละครับที่บอสชาตรีเขาต้องการให้นักมวยพูดแล้วมีกระแสมีอะไรต่างๆขึ้นมาได้เรียกได้ว่าอยากจะให้พูดเก่งพูดแล้วมีการโปรโมทไฟท์ขึ้นมาแบบคนสนใจ และที่ผ่านมาในการชกศึกวันนะครับรถถังเองก็เจอพวกขนมหวานมาก็หลายคนอยู่ ประเภทเคี้ยวง่ายกลืนคล่องเนี่ยก็เจอมาเหมือนกันทำให้วันนี้นะครับผมจะใช้คำว่าขนมหวานเนี่ยจะเอามาพูด แต่จะไม่พูดถึงเรื่องอดีตนะครับ วันนี้ผมจะขอมองไปอนาคตเลยนะว่าถ้าเกิดรถถังเนี่ยเจอมวยคนถัดไป คนถัดๆไปนั้นจะเป็นขนมหวานของรถถังหรือเปล่า โอกาสที่มาเจอจะมีใครบ้างนะครับ แล้วก็ผมจะบอกปริมาณความหวานให้ด้วย จะเป็นการวิเคราะห์แบบตามมีตามเกิดความเห็นส่วนตัวของแอดมินเท่านั้นนะ แฟนมวยก็อาจจะมองแตกต่างกันได้ ซึ่งผมขอพูดถึงนักมวยที่ยังไม่เจอกับรถถังในกติกามวยไทยเท่านั้นนะครับพวกที่เจอไปแล้วเช่นซูเปอร์เล็กหรือว่าจาขอบสมิธเนี่ยที่เจอกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเจออีกรอบหนึ่งเนี่ยผมจะไม่พูดถึงนะ คนแรกจอมดีดกระปี้กระเป๋าจากโคลอมเบียนะครับโยฮันเอสตูปินัน คนนี้เปิดตัว สอง ไฟต์แรกมาในศึกวันเนี่ยก็ในรุ่นแบนตัมเวทนะครับแล้วก็ลดลงมาในรุ่นฟลายเวทในไฟต์ที่ สาม กับ สี่ ซึ่งก็พอจะคาดเดาได้แล้วนะครับว่าฟลายเวทเนี่ยน่าจะสะดวกโยธินกว่าแน่นอนในการเข้า ranking แล้วก็โอกาสได้ชิงแชมป์ซึ่งโยฮันเนี่ยก็ดีดในวันลุมพินีไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็วันใหญ่สามครั้งรวมชกสี่นะครับก็น็อกไปสามไฟต์ยังไม่เคยแพ้ใครเลย โบนัส ห้าหมื่น เหรียญนี่ก็ได้ไปแล้วด้วยนะครับจุดขายเขาเนี่ยมีอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะแล้วก็เกมการชกสไตล์อะไรต่างๆของเขาเนี่ยขายได้แน่นอนนะไม่ว่าจะมีรูปแบบของใจมีใจปิดเกมอย่างที่บอสชาตรีต้องการเห็นหรือลีลาสู้บวกแบบกล้าได้กล้าเสียนะครับซึ่งไอ้แบบนี้เนี่ยมันก็มีจุดอ่อนอยู่เยอะขนาดเจอคู่ชกที่ไม่ใช่ระดับหมื่นมวยมีชื่ออะไรมากเนี่ยโยฮันเอสตูปินันก็พร้อมที่จะขาแกว่งได้เสมอเหมือนกันเช่นล่าสุดเนี่ยโดนหมัดซากาเรียเอลจามาลีหรือก่อนหน้านั้นนะครับในวันใหญ่ที่อเมริกาเนี่ยก็โดนนับไปเช่นเจอชอนเป็นต้นดังนั้นถ้าเกิดโยฮันเอสตูปินันนะครับเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆ จนเข้า ranking ได้หรือว่ามีโอกาสชิงแชมป์มวยไทยฟลายเวทกับรถถังเมื่อไหร่เนี่ย ด้วยความที่อายุเพิ่ง ยี่สิบสอง นะครับ ประสบการณ์ยังน้อยกว่า บวกกับสไตล์การชกที่กล้าได้กล้าเสีย เรียกได้ว่ามันเห็นความโฉงฉาง แล้วยังมีความช้านะครับ ถ้าเกิดเจอระดับสายตาอ่านเกมขาดอย่างรถถังเข้าไปเนี่ย รถถังจะอ่านอาวุธของโยฮันได้สบายทำให้ระดับความหวานของโยฮันเอสตูปินันเนี่ยผมมองว่าระดับความหวานนั้นเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยแหละ คือโคตรหวานกินง่ายเคี้ยวนิ่มเลย โฉงชางแบบนี้มานี่เสร็จรถถังแน่ คนที่สองเดนิสพูลิสนะครับรอง ranking อันดับสองคนนี้ที่ต้องหยิบยกมาพูดนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ชกกติกามวยไทยกับรถถังไง เจอกันไปแล้วนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็น catchweight นะจากที่รถถังน้ำหนักไม่ผ่าน แล้วก็ที่แอดมินวิเคราะห์ไปนะครับบวกกับผนวกเรื่องหลังบ้านของศึก ONE นั่นก็คือไฟท์ที่เดนิสพูลิสจะได้ชิงแชมป์เส้นมวยไทยกับรถถังเนี่ยตาม story มันมีนะ แต่ทว่ามันดันไม่เกิดขึ้นไง เพราะว่าในศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนี่ยก็มีข่าวออกมาว่าตอนแรกเนี่ยจะให้เดนิสพูลิสขึ้นบอสชาตรีบอกว่ามันมีปัญหาที่ว่าเดนิสพูลิสนั้นไม่สามารถมีวีซ่าเข้าอเมริกาได้ ก็เลยกลายเป็นเลือกจาขอบสมิธมาเจอแทน แล้ว ONE หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ที่อเมริกาตอนนี้ก็ยกเลิกแล้วนะครับ กลายเป็นมาจัดที่เวทีลุมพินีแทน ซึ่งถ้าสมมติเดนิสพูลิสยังมีโอกาสชิงแชมป์กับรถถังอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟท์ไหนในอนาคตก็ตาม แค่กติกาคิกบ็อกซิ่งที่ผ่านมานะครับ รถถังก็ไม่ได้ถนัดเท่ากติกามวยไทยด้วยเนี่ย เดนิสยังโดนไปหลายขนาดนะครับ โดนไปหลายหมัด ยืน stun มึนเมาได้พอสังเขป ก็ดูแล้วก็ไม่ได้สูสีอะไรเท่าไหร่เลยนะ รถถังก็ยังมีดึงๆไว้อยู่ คิกบ็อกซิ่งยังไม่สูสีถ้าเกิดเป็นกติกามวยไทยเนี่ย ฝีมือก็จะยิ่งห่างรถถังเข้าไปอีก รถถังน่าจะประเคนอาวุธได้อย่างถนัดขึ้นนะครับ แล้วก็การที่รถถังถ้าเกิดสมมติว่าโดนบีบเป็นไฟท์ที่ป้องกันแชมป์ลดน้ำหนักลงมาได้พิกัด ก็จะมีความฟิตกว่าไฟท์ก่อนนะครับ ซึ่งผมมองว่าระดับความหวานของเดนิสพูลิสเนี่ยจะเป็นขนมหวานระดับหวานมากนะ คืออาจจะไม่ถึงระดับหวานเจี๊ยบเท่ากับเอสตูปินัน แม้จะน็อกเดนิสไม่ได้นะครับ แต่รถถังก็น่าจะถึงขนาดว่าสอนมวยได้เลย คนที่สามพี่จอนจอห์นลินิเกอร์ ไฟท์ล่าสุดนะครับมีการเรียกหารถถังแล้ว ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบได้ว่าสองคนเนี่ยจะบรรจบเจอกันได้ไหม จะเจอกันในพิกัดใด แต่ถ้าเกิดสมมติว่าลินิเกอร์เนี่ยจะมาเจอรถถังแบบ catchweight อีกคนเพิ่มห้าอีกคนลงห้า แล้วก็มันมาเจอกันเนี่ยถ้าเกิดสมมติลินิเกอร์ชนะขึ้นมานะครับมันจะเป็นการเสียเปล่า สู้ลดน้ำหนักลงมาสู้ในฟลายเวทแล้วถ้าเกิดสมมติได้ชิงแชมป์กับรถถังขึ้นมา ชนะรถถังก็ได้แชมป์มามันดีกว่าบานตะไทยเลย ดีกว่าไปชก catchweight ดังนั้นถ้าเกิดผมสมมุติไว้ก่อนนะครับว่าจอห์นลินิเกอร์เนี่ยจะมาชิงแชมป์มวยไทยกับรถถังมันจะเป็นยังไง ก็คาดว่าพลังหมัดของทางจอห์นเนี่ยน่าจะจางลงนะ ตามการลดน้ำหนักเนี่ยแหละ แล้วก็ไม่ใช่พิกัดถนัดของตนเองนะครับบวกกับความเป็นมวยเนี่ยถ้ามีหมัดหนักอย่างเดียวเนี่ยแต่ไม่มีกลวิธีอะไรที่จะทำให้มันลึกซึ้งที่จะมาเจอกับยอดมวยอย่างรถถังได้เนี่ยรถถังจะมองอาวุธออกได้อย่างแตกฉานนะแล้วก็ยิ่งมีแต่หมัดเนี่ยอาจจะสบายกว่าเยอะ ระดับความหวานเนี่ยเป็นขนมหวานที่หวานระดับปานกลางนะครับก็คือไม่ยากมาก แค่ระวังหมัดก็พอนะ ผมว่าเซนส์ของรถถังเนี่ยมองออกแล้วก็น่าจะเอาอยู่ คนที่สี่โจฮันกาซาลี่ไอ้หนูสิบเจ็ดจากมาเลเซีย ถ้ายังอยู่ฟลายเวทไปเรื่อยๆไม่แพ้ภัยน้ำหนักตัวเองซะก่อนนะครับไม่วันใดวันหนึ่งสมมติได้ชิงแชมป์กับรถถังขึ้นมาถ้าฟอร์มยังเป็นแบบปัจจุบันอยู่เนี่ยก็น่าจะไม่ยากสำหรับรถถังนะถึงแม้ว่าไอ้เจ้าหนูเนี่ยจะมีสภาพร่างกายที่ดีนะครับแต่ทว่าความเป็นมวยเชิงมวยอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องเรียนรู้ขึ้นอีกเยอะนึงจะใช้แต่แรงไม่ได้จะต้องมีประสบการณ์มากขึ้นกว่านี้ลำพังเจอแค่เหงียนตรันดุยงัดในศึกวันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับยังแพ้คะแนนเหงียนตรันดุยงัดไปอ่ะเหงียนตรันดุยงัดก็เล่นจังหวะฝีมืออะไรขึ้นมาเนี่ยโจฮันยังปวดหัวทำอะไรไม่ได้ดังใจเลยนะยิ่งถ้ามาเจอรถถังนะครับเปรียบเสมือนกับเจอ call center ในเวอร์ชั่นมวยอ่ะอาจจะโดนหลอกล่อหลงเหลี่ยมกลมวยเนี่ยจะอาจจะเล่นเอาโจฮันกาซาลี่เนี่ยทำอะไรไม่ค่อยจะได้โจฮันกาซาลี่ก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้อีกเยอะนะครับระดับความหวานก็ตีไปหวานปานกลางอีกคนนึง คนที่ห้าอีเลียสมามูดี้รองอันดับห้าใน ranking มวยไทย คนนี้เคยถูกประกบชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งกับซูเปอร์เล็กแล้วนะครับแต่ทว่าล้มเลิกไปก่อนจากอาการบาดเจ็บ แล้วก็ผมอยากให้แกได้ชิงกับรถถังจริงๆเลยแหละแต่ทว่าศึก ONE เนี่ยเลือกจาขอบสมิธไปก่อนนะซึ่งผมเห็นแล้วนะครับมวยอย่างมามูดี้เนี่ยถึงแม้จะชกน้อยไปหน่อยในศึก ONE นะครับเพราะว่าแกก็หยุดบาดเจ็บไปเป็นปีๆพอกลับมาเนี่ยก็มาเชือดหมูอย่างเอ็ดการ์ทาบาเลสแล้วก็น็อกไทอิกิในอิโตะในกติกาคิกบ็อกซิ่งมา แต่ว่า sense ผมนะผมรู้สึกเหมือนกับว่ามวยอย่างเขาเนี่ยน่าจะชกกับรถถังได้สนุกระดับความหวานเนี่ยผมตีไปว่าหวานน้อยนะหย่อนๆไปเกือบหวานปานกลาง คนที่หกนักรบแฟร์เทคพรวดเข้ามาใน ranking จนได้นะครับเป็นรองอันดับสี่สำหรับนักรบก็มีฟอร์มร้อนแรงขึ้น ONE ใหญ่มาจากการน็อกทาเกียนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเด็ดดวงเล็กก็ชนะไปแบบตัวเองได้เลือดด้วยนะสิบไฟในศึก ONE เนี่ยแพ้นาบิวคนเดียวนะครับก็คือแพ้น็อกไปในยกที่สองไม่ว่าแชมป์ชาวไทยรุ่นไหนจะเก่งขนาดไหนนะครับแต่ยามใดที่ไทยเจอไทยขึ้นมาเนี่ย จะมีความยากลำบากจะสูสีถ้ารถถังเจอกับนักรบนะครับนักรบอาจจะเดินบู๊ลุยเข้าใส่เหมือนกับที่เขาทำกับหลายๆคนตรงนี้รถถังอาจจะมีงานยากสักหน่อยนึงซึ่งถ้าเกิดเป็นไทยเจอไทยด้วยเนี่ยทันมือทันตีนกันเนี่ยแล้วฟอร์มนักรบเป็นแบบเดินบู๊ดุดันด้วยเนี่ยผมให้ระดับความหวานของนักรบเนี่ยเป็นขนมหวานที่หวานน้อยแล้วกันนะไม่น่าจะอร่อยถูกใจรถถังนักเพราะว่าสไตล์นักรบเนี่ยรถถังน่าจะเหนื่อยหน่อยอ่ะแต่ถ้าเกิดมองในแง่ดีนะครับรถถังก็ไม่ต้องเดินไล่บี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวนักรบเขาจะเดินเข้ามาเอง คนที่เจ็ดก้องธรณีสอสมหมายนี่คือนักชก ONE ใหญ่ที่วืดขึ้นรายการ ONE ใหญ่ ONE Fight Night ครั้งที่ยี่สิบห้านะครับเพราะว่าเรื่องค่าน้ำที่ไม่ผ่าน โดยก่อนหน้านี้นะครับก้องธรณีเจอของแข็งอย่างซุปเปอร์เล็กไปแล้วนะแล้วก้องธรณีก็ทำได้ดีนะถึงแม้ว่าจะแพ้คะแนนไปก็ตามก็แพ้ในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแพ้ประสบการณ์ที่สู้ซุปเปอร์เล็กไม่ได้ ออกอาวุธที่ชัดเจนสู้ไม่ได้ ซึ่งไฟที่เจอซุปเปอร์เล็กเนี่ยเราก็ได้เห็นอะไรดีๆของก้องธรณี ที่ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าต้องให้เวลาเขาสะสมประสบการณ์เจอมวยดีๆเก็บเกี่ยวความเขี้ยวไปเรื่อยๆก่อนให้โอกาสเขาพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะวันใดวันหนึ่งขึ้นมาสมมติว่าได้ชิงแชมป์กับรถถังเนี่ยผมว่านี่น่าจะเป็นงานยากของรถถังเลยไทยเจอไทยนี่ก็ทันมือทันตีนกันน่ะเป็นงานยากแล้วมวยไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรี่ยวแรงอย่างเดียวนะครับที่รถถังจะต้องมากลัวแต่มวยประเภทจังหวะฝีมือมี ไอ คิว มวยมีอาวุธที่คมมีการใช้จังหวะรอดักอาวุธกันเนี่ยแล้วก็มีการดวลกันพยากรณ์ท่าทีอีกฝ่ายในหัวก่อนที่จะปล่อยอาวุธออกมามวยประเภทใช้ ไอ คิว ความคิดเยอะอะไรแบบนี้นะครับรถถังไม่น่าจะชอบแน่ๆระดับความหวานเนี่ยผมขอบอกไว้เลยนะว่าเป็นขนมหวานที่ไม่หวานน่ะน่าจะกินไม่อร่อยนะครับกินได้ยากแน่ๆสำหรับรถถังถ้าเกิดจะมากินก้องธรณี คนที่แปดพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์มวยอดีตร่วมค่ายเดียวกันนะครับปัจจุบันนี้ก็อาจจะแยกไปซ้อมคนละค่ายกันละที่ผมต้องกล่าวถึงนะครับเพราะว่าการที่หายไปของเขาเนี่ยแฟนๆถามหากันมากเหลือเกินแล้วก็มาจบที่วันลุมพินีแปดสิบสามนะครับวันศุกร์ที่สิบแปดตุลาคมที่จะถึงนี้พันพยัคฆ์จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเจอกับ ซี วี อู วี เตส ตราบใดที่พันพยัคฆ์ยังชกรุ่นฟลายเวทนะนักมวยก็คงอยากจะได้แชมป์หรือว่าเป็นแชมป์สักครั้งหนึ่งแต่ทว่าซอเอ๋นะครับก็เคยตอบคำถามแฟนมวยไปแล้วที่ถามเข้ามาว่ารถถังกับพันพยัคฆ์เนี่ยมีสิทธิ์ได้เจอกันได้ไหมซอเอ๋ก็บอกมาแล้วนะครับว่าเขาเคยกินข้าวหม้อเดียวกันมาตั้งแต่เด็กๆสองคนนี้จึงชกกันไม่ได้เด็ดขาดนี่คือคำประกาศสิทธิ์ของซอเอ๋เขาทำให้ตราบใดนะครับรถถังยังเป็นแชมป์ฟลายเวทมวยไทยอยู่เนี่ยพันพยัคฆ์ไม่ว่าจะฟอร์มดี ranking สูงขนาดไหนก็ตามในอนาคตก็คงจะไม่มีวันได้เจอมาจะไม่มีวันได้ชิงรถถังแน่นอนดังนั้นระดับความหวานนะครับไม่สามารถทราบได้เพราะว่ารถถังก็จะไม่รู้แล้วก็จะไม่กินด้วยเด็ดขาดนะครับหรือว่าพันพยัคฆ์เนี่ยซ้อมอยู่กับรถถังมานานนะอาจจะรู้จุดอ่อนแล้วก็ทราบวิธีเอาชนะรถถังก็ได้แต่พันพยัคฆ์ก็จะไม่กินรถถังเช่นกันนะครับเพราะว่าซอเอบอกมาแล้วว่าชกกันไม่ได้เจ้าของก็ไม่ยินยอมอ่ะ เอาล่ะนี่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับที่ต่อยอดคำว่าขนมหวานของรถถัง ก็ฟังเพลินๆอย่าซีเรียสนะแฟนมวยบางท่านก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็ได้นะแล้วนักมวยเนี่ยก็ต้องมีการพัฒนาได้ตลอดเวลาเสมอเช่นกันบางคนฟอร์มดีก็เป็นฟอร์มไม่ดีได้ก็เช่นกันดังนั้นที่แอดมินพูดขึ้นมานะครับว่าใครเก่งหรือไม่เก่งในวันนี้ที่เปรียบเทียบของรสหวานขึ้นมาเนี่ยวันหน้าก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หมดแหละวันนี้ก็เป็นการพูดถึงฟอร์มสภาพปัจจุบันเข้าไปก่อนนะ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ